สวัสดีครับ วันนี้ก็ เราก็มาคุยกัน ทักทายอีกหนึ่ง ครั้งนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจปัญหาต่างๆที่ทุกคนเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางคนก็เจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินทองไม่พอใช้บางคนก็เจอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ที่เป็นแล้วรักษาไม่หาย อย่างโรคมะเร็ง หรืออย่างบางคนที่เป็นปัญหาเรื่อง หาเงินไม่พอใช้โรคนี้ก็รักษาไม่หายคือหาเท่าไหร่ก็ ยังหาไม่ทันใช้ แล้วก็ยังมีหนี้มีสินยิ่งมีหนี้มีสินแล้วก็ยิ่ง แย่เลยครับ เพราะว่า ไหนจะต้อง จ่ายหนี้ไหนจะต้องเอามาใช้รายวันนะครับ ช่วงนี้เกิดจากอะไรครับ ก็เรามาศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องธรรมะก็คือ หนึ่ง เราไม่ได้วางแผนชีวิต สมัยก่อนเศรษฐกิจดีเราก็ หลงเขาเรียกว่าประมาทอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าประมาทคือเวลามีช่วงมีเงินทอง คนเฒ่าคนแก่บอก ให้ เก็บไว้บ้างนะลูกหลาน มีแล้วมันน่า เกิดไม่มีขึ้นมา วันนี้มีแล้วอย่าประมาทให้ทำเก็บนะหา ทำมาหาเก็บบางคนบอกว่า มีคนเฒ่าคนแก่บอกให้ทำมาหากินไม่ได้บอกว่าทำมาหาเก็บครับบางคนยังพูดแซวคำของคนแก่อีกนะครับ แล้วตอนนี้เป็นไงครับทำมาหากินจริงๆแล้วก็ไม่ยอมเก็บ คนก็ถึงว่าว่าคนเรา ตาม ชนบท บางคนบอกว่า ทำวันหนึ่งกินวันหนึ่ง พอได้เงินมาก็หยุดกินเหล้าแล้วพอเงินหมดก็ทำต่อสมัยก่อนมันยังหาง่ายเงินยังหาง่ายก็ยังพอไหวแต่สมัยนี้เราก็ทำวันก็กินวันก็พอดีกันลูกหลาน อดอยากตามถ้าผู้ปีผู้นำเป็นอย่างนี้ก็ ลำบากนะครับ เรื่องของเรื่องคือเราไม่ได้วางแผน สองเรื่องกฎแห่งกรรมถึงหาเท่าไหร่หาได้เยอะก็ไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือเก็บแล้วก็ไม่มี และยังติดหนี้อีกอันนี้ก็กฎแห่งกรรมที่ว่าทำให้เราต้อง มีเหตุต้องใช้สูญเสียบางคนประหยัด แล้วจะกินจะใช้ส่วนตัวก็ประหยัดแต่มันต้องมีเรื่อง เสียไปทางด้านต่างๆว่าค่ารักษา พยาบาลเจ็บป่วยเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับโดนโกงอะไรเงี้ยแล้วแต่กรรมที่ต้องใช้ อันนี้เรามาปิดประตูกรรมด้วยการทำบุญ โดย ทำบุญใหม่คือ เริ่มชีวิตใหม่ด้วยการมาศึกษาธรรมะกันนะครับศึกษาธรรมะแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับ กรรมใหม่คือชีวิตเขาทั้งหลายเราจะไปเกี่ยวข้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าทำบาปทั้งปวงเราก็อย่าไปทำ เราก็สร้างบุญสร้างบุญให้ถูกวิธีทำอย่างไร ก็ทรัพย์เป็นทานวิธรรมเป็นทานแรงกายเป็นทาน แต่ในยุคนี้เบื้องบนเมตตาให้เราทำบุญตรงกับยุคคือที่เราศึกษาคือยุค นี้คือเป็น ยุคสามสุดท้าย ยุคปลายกลับคือวันหน้า กำลังเบื้องบนกำลังจะไปรูปโลกใหม่เปลี่ยนเป็นยุค ใหม่คือยุคพระศรีอานถ้าเราทำบุญในยุคนี้ พิมพ์หนังสือธรรมะหรือว่าชวนคนให้มาศึกษาธรรมะให้คน พ้นจาก ความทุกข์ทั้งหลายมาศึกษาธรรมะแนวทางของพระโพธิสัตว์ของพระพุทธจี้กง ตามห้องพระนะครับก็จะได้บุญแท้บุญจริงกุศลแท้แล้วก็เอาไปใช้เจ้ากรรมนายเวรได้โดยตรงในยุคนี้ก็มีพระวิสุทธิอาจารย์มีพระพุทธจี้กงมีพระโพธิสัตว์ลงมาเมตตา มาช่วยเหลือมากมายยังมีทางให้ ท่านเลือก ที่ผมได้พูดมานี้ก็คือเป็นแนวทางที่ผมได้ นำมาใช้ปฏิบัติ ระยะเวลาก็22 ปีนะครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงกับตัวเราเองได้มากมายแล้วก็เห็นคนรอบข้างเมื่อมาศึกษาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้มากมายจากคนที่ เป็นคนไม่มีคุณค่าตอนนี้ก็มี เป็นคนที่มีคุณค่าของสังคมและเป็นคนที่มีคุณค่าของครอบครัวของเพื่อนของพี่น้อง แล้วก็ได้ชีวิตใหม่นะครับวันนี้เราก็เลย ได้บันทึก คำพูดเพื่อเป็นแนวทางให้กับ ทุกท่าน ถ้า มีปัญหาทุกกายทุกใจฟังตรงนี้แล้วถ้าท่าน มีสติแล้วก็ลองโทรมาคุย กับผมนะครับ ชื่อชาวลิตทรงพัฒนาเบอร์โทรก็ 087-1505601 ก็ขายพลอยใน YouTube นะครับแต่ว่าระหว่างเราทำงานขายของ ทำอาชีพแต่บางครั้งเพื่อนมนุษย์ มีปัญหาเนี่ย เราจะเฉยเมยเมื่อเรารู้หนทางแล้ว ถ้ามีโอกาสแนะนำหรือให้คำปรึกษาช่วยได้ให้กำลังใจ ผมว่าเป็นแนวทางที่ผมน่าจะต้องทำ ดีฝ่าให้ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมโลกไปทุกด้านหนึ่งเราก็ อาจจะรู้จักเราทำธุรกิจขายของขายพลอย แต่ระหว่างเขามีทุกข์ เราไม่ได้ยื่นมือเข้ามาไม่ได้ให้คำปรึกษาทั้งที่เรามีแนวทางมีประสบการณ์ อันนี้น่า คิดว่าเป็นการเห็นแก่ตัวผมก็เลย โผล่หน้ามาทางจอแก้วเนี่ยให้ท่าน ได้รับฟัง ติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่าผมทำงานอะไรยังไง แล้วมีเป้าหมายยังไงคือเป้าหมายก็คือ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ปณิธานคือสงเคราะห์คนให้พ้นจากความทุกข์ให้มีความสุข แล้วก็เราทำงานได้มาได้เงินมาเราก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมมันก็เป็นบุญกุศลที่ จะเป็นต้นทุนในชาตินี้แล้วไปต่ออีกชาติต่อไป เชื่อว่ามีภพหน้ามีชาติหน้าก็ ไม่ประมาทนะครับที่พระพุทธองค์บอกว่าอย่าประมาท คือถ้าเรา คิดไว้ว่า มีวันพรุ่งนี้มีวันนี้ก็ต้องมีวันพรุ่งนี้มี นะครับ มีวันพรุ่งมีวันนี้ก็มีวันพรุ่งนี้มีชาตินี้ก็ต้องมีชาติหน้านะครับถ้ามันไม่มีจริงไม่มีสวรรค์นรก มีสวรรค์นรก เราก็ได้ทำบุญไว้เมื่อเราตายไป เมื่อเราไม่ประมาทเราตายไปเราทำบุญไว้เมื่อมีสวรรค์ มีนรกเราก็เตรียมตัวแล้วแต่ถ้าเราไม่เตรียมตัวตายไป เราก็ต้องไปใช้กรรมจะให้เรากลับมาอีกขอเรากลับมาอีกก็กลับมาก็เขาก็เอาเราร่างเราไปเผาแล้ว ถ้าไม่มีสวรรค์นรกเราก็เสมอตัวถ้ามีสวรรค์นรกเราก็ กำไรแต่ถ้าเราไม่เชื่อถ้ามีสวรรค์นรกเราก็ขาดทุนผมก็คิดแบบนี้นะครับแนวทางการทำบุญ ทำบุญแล้วเราได้ความสุขด้วยแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย นี่ก็เป็นสวรรค์แล้วเป็นภาวะจิตที่ว่ามีความสุขคือ เป็นภาวะที่เป็นแดนนิพพานคือมีความสุขถ้าเรา มีความสุขตอนที่มีกายสังขารเขาเรียกว่านิพพานนิพพานดิบแต่ถ้าเรามีความ สุข ได้นิพพานดิบแล้วตอนมีกายสังขารตอนตายเราไปตอนเราตายไปเราก็ได้นิพพานนิพพานสุขคือจิตญาณได้ขึ้นไปสู่เบื้องบนแดนนิพพานแต่ถ้าเรายังมีกายสังขารอยู่เรายังมีทุกข์อยู่แล้วเราจะบอกจะขึ้นสวรรค์ขึ้นแดนนิพพาน ตอนยังมีกายสังขารอยู่เรายังมีความทุกข์เลยทุกข์กายทุกข์ใจแล้วเราจะไปหาสวรรค์หานิพพานได้อย่างไรนะครับ ฉะนั้นเราหาความสุขหานิพพานเรียกหานิพพาน หาสวรรค์ก็ต้องทำตอนที่เรามีกายสังขารเนี่ยนะครับเราไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจไม่มีหนี้ไม่มีสินก็คือภาวะที่เรามีความสุขภาวะที่เราอยู่ในโลกมนุษย์ที่แบบเป็นภาวะที่เป็นนิพพานดิบนะครับภาวะนี้ก็เป็น ที่ เราต้องมาวางแผนมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้เราใจทุกวันเป็นภาวะ เป็น สวรรค์อยู่ในใจ และนิพพานอยู่ในใจเรานะครับก็คือมาให้กำลังใจกับทุกคน มาพูดคุยมา สร้างบุญสร้างกุศลแทนที่จะ คิดแต่เรื่องส่วนตัวนะครับ หลายคนคิดจะเป็นใหญ่มีอำนาจ มี เป็นระดับปกครองประเทศปกครองโลก อันนี้ยิ่งคิดก็ยิ่งตัน ยิ่งแสวงหาก็ยิ่ง ไขว่คว้าไว้ไม่ได้นะครับ คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือที่เราเห็นอยู่ก็คือพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์กวนอิมพระพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธจี้กง ยกตัวอย่างพระพุทธเจ้าถ้าไม่ปกครองบ้านเมืองตอนนั้นถ้าปกครองกรุงพาราณสีประเทศอินเดีย ทุกคนก็ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าในวันนี้ก็ได้บันทึกนามว่าเป็นกษัตริย์เมือง นี้เมืองนี้ พระโพธิสัตว์กวนอิมถ้าพระบิดาให้แต่งงานแล้วถ้าแต่งงานปกครองบ้านเมืองประเทศจีน ก็ได้แต่ชื่อว่าเป็นพระธิดาของเป็นมเหสีของเมืองนู้นเมืองนี้ พระพุทธเจ้าไม่เลือก ไม่เอาหนีออกบวชหาค้นสัจธรรม พระโพธิสัตว์กวนอิมก็หนีบวช ศึกษาธรรมะ บวชช่วยคน สุดท้ายเลยมีพระพุทธเจ้า ขออภัยช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ เป็นไอ แต่ก็มีความห่วงใยกับทุกท่านนะครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้ปกครองเมืองอินเดีย ออกไปหาสัจธรรมแล้วก็ค้นพบ หลักสัจธรรมคือหลักเหตุผล ให้เราทำความดีละบาป ทั้งปวงละชั่วทำความดี ให้เราค้นพบตัวตนของเราพบชีวิตจริงของเรา สุดท้ายก็ได้ คนกล่าวขาน ได้นำหลักธรรมมาปฏิบัติประกาศเป็นศาสนาพุทธทุกคนกล่าวขานไปทั่วโลกทุกวันนี้พระองค์กลับขึ้นเบื้องบนแดนนิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปี เช้าค่ำก็ยังมีคนจุดธูปไหว้พระองค์เหมือนพระองค์ยังไม่ตายนะครับ ขออภัยครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอบันทึกแค่นี้ก่อนครับอายเหลือเกินครับ